Gaming ดีกว่าเกมสล็อตน่ารักค่อนข้างเยอะมากๆเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะ set bet กันก่อน อ๋อ สี่ บาทก็คือเดิมพันต่ำสุดแล้วนะคะ นี่มาละ อันนี้รอบรอบที่สี่เนาะ Candy Burst โอเค รอให้มันแตกให้หมดก่อนนะคะ ตอนนี้เราได้รับฟีเจอร์ Scatter กันแล้ว โอเค หมุนฟรี สิบ ครั้งนะคะ ตอนนี้ยอดเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบ โอเค หมุนไปดูซิมันจะได้เท่าไหร่ อ่า ได้จรวดอีกแล้ว ได้อันนี้ด้วย ได้ลูกอมอันใหญ่ๆ โอ้ Candy Burst คูณสิบ สุดยอดหายไปเลยอะ ตอนนี้หกร้อยแล้วนะ โอ้ คูณสิบอีกแล้ว แปด อ่ะ เก้าร้อยค่ะ เก้าร้อย อ่ะ ได้ scatter อีกครั้งเราก็จะได้ฟรีใช่ปะ โอเค ตอนนี้ เก้าร้อย กว่าบาทแล้ว แตกไม่หยุดจริงๆเกมนี้ Candy Burst สุดยอด ได้รางวัลก้อนโตครับ ก้อนโตระดับซุปเปอร์ได้มาเจ็ดร้อยกว่าบาท แล้วเราก็ได้หมุนฟรีอีกสิบสอง แล้วก็เมื่อกี้ได้อะไรมาไม่รู้มองไม่ทันได้สิบห้าส่วนกับ eBet ละกัน เพราะว่าชอบ แล้วแต่ละเกมน่ารักมากๆ ภาพสวย พอมันมองแล้วมันอยากน่าเล่น ไม่ใช่สล็อตแบบทั่วไป ปกติจะไม่ค่อยชอบเล่นสล็อตเท่าไหร่ จะชอบแบบเกมที่มันแบบมี action นิดนึง แต่นี่ภาพสวยจริงต้องยอมรับเขา ตอนนี้ แปดสิบสองจุดสี่ศูนย์ นะคะ ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทแล้วนะคะ โอเค เราได้หมุนฟรีไปทั้งหมด ยี่สิบสอง การหมุนนะคะ ตอนนี้ยอดเงินมาเป็น